สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผมวันนี้นะครับผมมีข่าวอัปเดตใหม่นะครับผมว่าจะอัปเดตสิ่งกีดขวางนะครับผมซึ่งเพิ่มมาในแผนที่นะครับผมเราหลบจรวดไม่พอนะครับผมเราจะมาหลบสิ่งกีดขวางด้วยนะครับผมน้องน้องสังเกตเห็นด้านบนแผนที่ไหมครับผมนั่นแหละครับผมก็จะ เพิ่มนะครับผมหินโขดหินนะครับเข้ามาเพิ่มนะครับผม <laughs> ซึ่งโอ้โหงานนี้มันแน่นอนนะครับผมไม่รู้จะโดนจรวดหรือว่าโดนหินนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมใครสายจู๊กก็ระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมอาจจะชนโขดหินได้นะครับผม ส่วนนะครับเรื่องอัปเดต patch นะครับผมก็ได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับผมว่าจะอัปเดตวันที่ 28 นะครับผม 28 เดือนตุลาคมนะครับผมใครที่รออัปเดตอยู่ก็รอต่อไปนะครับผมว่าจะมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอไปลุ้นกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับผมโขดหินมาแน่นอนนะครับผมก็ให้ระวังตัวไว้นิดนึงนะครับผม
这次我真的睡着了。
ยิงเพลินๆเล็งเพลินๆอาจจะชนโขดหินได้นะครับผม อาจไม่เจ็บนะครับผมอาจจะเลือดลดก็เอาเรื่องอยู่นะถ้าชนโขดหินนะเลือดลดเยอะอยู่นะ เจ็บอยู่นะถ้าชนโขดหินนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ใครที่เพิ่งมาดูนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่อง 24R นะครับผมช่องเล็กๆนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok 24R ด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนเพจ 24R ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับผมไปละบ๊ายบาย